สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมผม Phu
ว่าค่ะ
วันนี้เราจะมาเที่ยวกันที่ชลบุรีกันทุกคน
ตอนนี้เราทั้งสองคนนะคะ อยู่กันที่สถาบันวิทยาศาสตร์สัตว์น้ำทางทะเลมบุรพาค่ะ
วันนี้เราไปทำอะไรกัน
เราจะพาเพื่อนๆมาชมสัตว์น้ำที่แบบเราไม่ค่อยพบเห็นดีกว่า แล้วก็มีบ้างนิดหน่อยที่อาจจะเจอสำหรับคนที่ไปดำน้ำ
สัตว์พวกนี้มันจะอยู่ในพวกในทะเลลึกเนาะ
ใช
เราจะไม่ค่อ่ยได้เห็นกันเดี๋ยวเราพาไปดูข้างในกันดีกว่าปะตามเรามาโอเคทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันที่โซน
ใช่ฝั่ง
ชีวิตชายฝั่งทะเล
ใช่
ตรงนี้มันเป็นยังไงครับ
มันจะมีสัตว์ที่เราสามารถพบได้ตามชายฝั่งแล้วก็ตามแถบแถบบ้านเรือนคนก็มีด้วยเหมือนกัน
พวกตามชายทะเลพวกโขดหินพวกแนวปะการังทุกคน
ใช่ อย่างตัวที่เราพบบ่อยนะคะทุกคนขอยกตัวอย่างตัวนี้ปลาเสือพ่นน้ำ
มันเป็นยังไงครับ
ชอบมากตรงที่ว่ามันแบบว่า feel แบบว่าไปเล่นกับมันแล้วมันจะแบบพ่นน้ำใส่อ่ะจริง
หรอ ขนาดนั้นเลย
จริง
แล้วก็มีอย่างหนึ่งที่เราจะเห็นบ่อยๆที่ทุกคนเราจะแอบกลัวนิดนึงจะเป็นปลาฉลามกบทุกคนมันจะคล้ายๆปลาฉลามแต่น้องไม่ค่อยดุร้ายเท่าไหร่เราจะพบพวกตามแบบแนวโขดหินทุกคน
อืม ใช่
ใช่เดี๋ยวเรามามาดูกันใกล้ๆดีกว่านี่นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยทุกคนมันเป็นปลาฉลามกบนะคล้ายๆปลาฉลามแบบในทะเล
ใช่แต่สีอะน้องจะออกแนวแบบว่า
อ่อนๆกว่าไหม
เหมือนใช่ใช่เหมือนจะเหมือนปลาทั่วไปตามนี้มากกว่าจะไม่ค่อยเหมือนสีในทะเล
แล้วก็มีปลาอะไรอีกนะปลาเขยปลาแขยงกง <laughs> ตอนต่อไปทุกคนจะเป็นสีสันแห่งท้องทะเลเนี่ยทุกคนแต่ตัวนี้ก็จะเป็นปลาปลาปลาอะไรวะปลาอมไข่จุดแดงนะคนน้องแบบดูนิ่งๆแบบเหมือนจะตายนะทุกคนแต่มันไม่ตายน้องแค่แบบว่าสะสมพลังงานเก็บกับออกซิเจนเนี่ยน้องตัวเล็กน่ารักทุกคนอยากแบบว่ายังไม่เห็นใกล้ๆทุกคนมาดูกันได้ที่มอบุรพานะนี่มีหลายตัวมากเลยอันนี้ก็เป็นปลาขี้ตังเบ็ดน้ำเงินนี่ตัวนี้คล้ายๆปลาในเรื่องดัลลี่สวยมากแล้วก็มีปลาสลิดหินม้าลายมีปลาการังมุกดาแล้วตู้ต่อไปจะเป็นปลาเหลืองปลาอมไข่เหลืองปลาอมไข่เหลืองเป็นตัวไหนเอ่ยจะเป็นตัวสีเหลืองๆทุกคนน่าจะเป็นตัวข้างล่างทุกคนจะเป็นตัวสีเหลืองๆข้างล่างตรงนี้เห็นไหมทุกคนทุกคนเห็นไหมทุกคนนะแล้วก็มีปลานกขุนทองจะเป็นตัวสีส้มส้มส้มดำๆแล้วก็มีปลาสินสมุทรแคะสีเพลิงอ่ะไม่ใช่ปลานกขุนทองจะเป็นตัวนี้ยาวๆนี่ยาวๆขาวๆตัวนู้นตัวนู้นด้วยแต่ตัวดำๆเล็กๆเรียตัวนู้นจะเป็นปลาสินสมุทรแคะสีเพลิงไปเราพาไปดูตู้ต่อไป ตู้ต่อไปเป็นจะเป็นปลาการ์ตูนสีดำ เราจะไม่ค่อยเห็นปกติเราจะเห็นเป็นปลาการ์ตูนสีส้มๆแล้วทุกคนแบบเป็นในหนังพวกในการ์ตูนเนี้ย ให้เป็น เป็นยีนด้อยของน้องหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันเลยเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่ง แล้วมีดอกไม้ทะเล เอาไอ้นินสีส้มก็มีแต่น้องไม่ค่อยเหมือนสีส้มสีอื่นไง ปกติเราจะเห็นเลยแบบว่าในสีส้ม ต่อไปเราจะเห็นตู้ต่อไปเราจะมีเป็นนี่คนเป็นค้างคาวคีบดำ ไม่ใช่ปลาค้างคาวคีบยาวทุกคนนี่ที่เราจะเห็นในการ์ตูนบ่อยๆหรือไม่ได้เห็นในเกมทุกคนตอนนี้น้อง เป็นตัวออกดำๆแล้วก็มีลายขาวๆไม่เหมือนม้าลายทุกคน สวยมาก น้อง โอ้ย ดูน้องนี่ทำหน้าแบบว่า อะไรอ่ะ <laughs> แล้วทำหน้าแบบเงอะ <laughs> เดี๋ยวอยู่ถ่ายเดี๋ยวนี้นะเจ้ามนุษย์ ตัวต่อไปก็เป็น เป็นปลาที่แบบค่อนข้างอัพไซด์มานิดหนึ่งที่เราไม่เคยเห็นเป็นปลาใหม่ๆปลาตัวสีส้มเนี่ยคนจะเป็นปลาข้าวเม่าน้ำลึก ตัวนี้เนี่ยเหมือนปลากระพงเลยใช่ไหมเหมือนปลาเก๋าไหมแต่ไม่ใช่เขาเรียกปลาอะไรนะ ปลาคลืดคลาด คล้ายๆปลานิลนะครับเห็นไหม จะคล้ายๆปลานิลนะมันเขาเรียกว่าปลาคลืดคลาด ถ้าเอาไปวางข้างนอกตามตลาดนี่ใช่นะปลานิล ปลานิลเผาปลานิลเผา แล้วก็มีปลาค้างคาวนี่เป็นปลาค้างคาวแต่ตัวเมื่อกี้เป็นปลาค้างคาวคีบยาวไอ้คีบยาวสั้นๆดำสีดำก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เท่ากับตัวเมื่อกี้ ตัวต่อไปทุกคนจะเป็นแปลกแต่สวยและก็ซ่อนพิษ ดุร้ายในตัวมีความดุร้ายในตัวทุกคน อันนี้เขาเรียกเป็นสายพันธุ์พวกปลาจาระเม็ดทุกคนเขาเรียกว่าปลาปิรันย่าหรือเปล่า นี่เขาเรียกว่าปลาวัว นะปลาวัวมะ ปลานี่นี่ทุกคนนี่เขาเรียกปลาวัวแล้วทำหน้าแบบว่า หน้าแบบไม่เอาแล้วชีวิตนี้ ชีวิตคือแบบไม่เอาอะไรแล้ว นี่นี่น้องน้องน้องฟันเหยิน <laughs> น้องฟันเหยินแต่เราเห็นไหมน้องน้องฟันเหยินทุกคน <laughs> แล้วก็มีเป็นปลาปักเป้าหน้าหมา นี่ปลาปักเป้าหน้าหมาทุกคน เราเรียกว่ามีฟัน
ดูฟันมันดิ
เนี่ยน้องอยู่น้องฟันเหยิน <laughs> เอาฟันเหยินเราเจอเข้าให้แล้วเราจะเห็นเป็นเป็นปูเสฉวนทุกคนเหมือนในการ์ตูน พี่สมาร์ทโอวัลตินสมาร์ท ปูเสฉวน รู้สึกแก่มากเลย <laughs> นี่น้องนอนอยู่นะทุกคน น้องไม่ออกมาให้เราเห็นเลย ไอ้นี่มาเห็นปลาที่เราไม่เคยเห็นทุกคนแบบว่าสวยมาก อันนี้เขาเรียกว่ากุ้งการ์ตูนนะทุกคน โอ้เห็นกุ้งแล้วแบบอยากกินยำกุ้งเลย น้องสวยมากแล้วมีตัวอะไรทุกคน ผมไม่รู้จักเหมือนกันทุกคนรู้จักบอกว่าคอมเมนต์บอกทีตอนนี้เราก็ยังอยู่หน้าตู้ชมปลาทุกคนโอ้มาเห็นแล้วว่าดูอลังการมากคนก็เยอะเหมือนกัน รู้สึกแบบว่าตื่นเต้น ว้าว เหมือนเราอยู่ใต้มหาเหมือนเราอยู่ใต้มหาสมุทรเลยแบบไปเป็นแบบว่าอควาแมนอควาแมน เป็นอควาแมน เฮ้ยเราเป็นอควาแมนเลยทุกคน วันนี้เป็นวันหยุดด้วยวันหยุดสุดสัปดาห์วันอาทิตย์ทุกคนคนเยอะมาก โอเคทุกคนตอนนี้เรากำลังเดินเข้าไปยังโซนใหม่ทุกคน ข้างหน้าจะมีโซนใหม่เราไม่เคยมาเหมือนกันครั้งแรกที่เรามา เราไม่รู้ว่าโซนใหม่เป็นไงเดี๋ยวเราไปรอชม กันดีกว่า ตอนนี้เราขอเดินตามเขาไปก่อนว่าโซนใหม่เป็นไง Let's go โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ยังอยู่พื้นที่โซนใหม่เป็นโซนเปิดใหม่ล่าสุดเลย นี่แล้วเราจะพามาดูกันทุกคนเพื่อนๆน่าจะไม่เคยเห็นมันตรงนี้จะเป็น ไข่ปลาฉลามกบนะทุกคนคล้ายๆพวกเนี่ยทุกคนเป็นไข่ปลาฉลามกบ เยอะมากผมก็เพิ่งรู้ว่าเพิ่งเคยเห็นว่าไข่ฉลามเขาเป็นอย่างนี้
หน้าตาเหมือนหอย
มันไม่เหมือนไม่เหมือนพวก เหมือนอะไรอ่ะเหมือนพวกสตออ่ะทุกคนสตอใต้อ่ะ มันเหมือนแบบสตอยาวๆเคยเห็นไหมแต่ว่าตัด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 อ่ะแล้วก็มีเม็ดข้างในอ่ะ เป็นอะไรที่แบบว้าวมากเลยทุกคน เนี่ย ดูสิไม่เหมือนตอนไหนอ่ะ เหมือนสตออ่ะสตอสตอใต้ที่มันเน่าๆอ่ะเดี๋ยวแล้วก็มีปลากระเบนทุกคน ปลากระเบน ปลากระเบนตัวนี้มันเป็นมีพิษทุกคนถ้าทุกคนแบบว่าไปโดนมันเอา เข็มแทงขาคนแล้วปวดมาก มีปิงทะเลเราหาก่อนนู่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 นตัวตัวยาวทุกคนเห็นไหม ตัวยาว แล้วคน เรามาที่ศูนย์ วิจัยพัฒนาทางทะเลใช่ไหมทุกคนไม่ได้มีแค่สัตว์น้ำมันมีความรู้ให้เราได้เรียนรู้กันอยู่ว่าตัวอย่างมันคืออะไรบ้าง พยูนและเต่าตะหนุนจะพาเราไปรู้จักสามใบร้ายทุกคน นี่เรามีพวกการทำวงเกินขนาดทำลายพื้นที่ หญ้าทะเลโดยไม่ได้ตั้งใจ มีเยอะแยะมากมายเลยเราสามารถมาหาความรู้ได้ที่นี่ เราไปดูโซนต่อไปเลย โอเคทุกคนตอนนี้เรากำลังอยู่ ดำดิ่งก้นสู่ก้นมหาสมุทรทุกคนตอนนี้เราจะไปดูกันข้างบนความลึกสี่สิบเมตรจะเป็นความลึกสำหรับนักประดาน้ำแล้วก็ลึกลงมาเป็นร้อยเมตรก็เป็นสำหรับที่เป็นอันตรายต่อไปเลยทุกคนแล้วก็มีขนาดความลึกลงมาประมาณห้าร้อยเมตรจะเป็นเจอกับวาฬสีน้ำเงิน ความรู้สึกของเราทุกคนจะอยู่กับที่ ไม่มีมากกว่าหนึ่งกิโลหนึ่งหมื่นกิโลเมตร อันนี้ความลึกสุดที่มนุษย์ได้ลงไปค้นพบจะเป็น หนึ่งหมื่ หมื่นแปดร้อยเก้าสิบแปด เมตร จะเป็นจุดที่เจมส์คาเมรอน หรือคนเราที่รู้จักกันแต่ผมจำไม่ได้ว่าชื่ออะไร เขาทำอะไรไว้ จะเป็นดำดิ่งสู่ลึกที่สุดของโลกที่ลงบันทึกไว้ในลงบันทึกภาพเหวใต้น้ำมาเรียนาเทรน โอเคทุกคนตอนนี้เรากำลังเข้าสู่อควาเรียม เราเดินลงไปใต้ทะเลกันทุกคนตอนนี้เรากำลังอยู่ใต้ทะเลจริงๆทุกคน เขาจะลองการอยู่ใต้ทะเลนะทุกคนเราจะเดินแบบว่า ว้าว feel แบบว่าเราอยู่ใต้น้ำจริงๆนะทุกคน มีปลาเยอะแยะมากมายเลย ไม่เห็นไหมตัวปลานั้น นี่น้องแบบตัวสีแดงอ่ะเขาคือปลาอะไรอ่ะผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันอ่ะ น้องแบบ เราไม่เคยเห็นนะเราก็เลยแบบไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ ว้าว ไอ้ปลาแบบตัวใหญ่มากได้ประมาณสี่สิบห้าสิบโลนะทุกคนคล้ายๆพวกปลาเก๋าอ่ะ แล้วก็แบบคีบไม่แบบมีความแบบคีบเหลืองๆนะทุกคน ว้าว ออร่ามากแบบออร่ามากอะทุกคน เราอยู่ท่ามกลางฝูงปลา เออชนะชนะชนะ ว้าว ทุกคนเราจะมีแบบปลาตัวเล็กปลาตัวใหญ่มีปลาฉลาม มีตาตะตะโพกุมีปลาแบบเยอะแยะมากมายคนอันนี้จะเป็น น่าเป็นปลาเก๋าไหมทุกคนนี่ เอ้ยทุกคนน่าเป็นปลาเก๋าไหมปลาเก๋ายักษ์ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วแล้วเป็นปลาเก๋ายักษ์ โอเคทุกคนตอนนี้เราดูใต้ท้องทะเลกันเสร็จแล้ว
สิ้นสุดทางเดินของเราแล้วเรียบร้อยนะคะสถานีต่ออุ้ยสนุกสนุกมาก
สนุกไหม
Phu สนุกสุดๆสถานีต่อไปเราจะพาเพื่อนๆไปที่ จุดเช็คอินมาชลบุรีก็ต้องรู้อะ
เออเดี๋ยวเราไปดูกันเดี๋ยวว่าเป็นที่ไหน ตอนนี้เราเดินออกมาแล้วถึงทางออกเราจะมี
ไป ใช
ของฝาก่กันด้วยทุกคน ถ้าใครอยากซื้อของฝากจะมีพวกตุ๊กตา พวกปลาฉลามมีเยอะแยะมากมายทุกคน
สัตว์ทะเลอะ
น่ารักนะ
นานาใช่น่ารักมากทุกคน
ราคาไม่แรงเท่าไหร่นะราคาไม่แรง
ราคาไม่แรงราคาไม่ใช่แบบนักท่องเที่ยวนะเธอ
เออ ถ้าคนอยากซื้อมาฝากแบบว่าเห็นน้องน่ารักก็ซื้อได้นะ
ไม่ได้มีแค่ของฝากเป็นพวกตุ๊กตาอย่างเดียวนะข้างนอกมีขนมด้วยนะจ๊ะ
นะ
ว่าไม่ได้
นี่ใช่ของก็ดีนะของก็ดี
ของเขาดีของเขาดี
โอเคเดี๋ยวไปที่ไหนเดี๋ยวเราพาไป ตอนต่อไป
ไปค่ะ
โอเคทุกคน ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ชายหาดบางแสนทุกคน ตอนนี้เรากำลังแวะกินข้าวกันอยู่ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จเดี๋ยวพาไปดู ริมชายหาดบางแสนว่าเขามีอะไรกัน โอเค let's go เราขอกินข้าวก่อน โอเคทุกคน ตอนนี้เรากินข้าวเสร็จแล้ว ตอนนี้เราจะพาเดิน เล่นแถวริมชายหาดบางแสนทุกคน
ใช่ค่ะช่วงนี้ก็คือร้านข้างทางคือ ออกแนวเป็นเหมือนกันนะ แต่ว่าขึ้นอยู่กับรสชาติของแต่ละร้าน แล้วก็การเรียกลูกค้าของแต่ละร้านนะคะทุกคน
ใครมี step ในการเรียกเขาบอกว่าได้เข้าอ่ะบางร้านก็มีแบบว่า
ใช่
เออสั่งอาหารแล้วได้นั่งโต๊ะฟรีได้เสือฟรีมัน
อืม
แต่ข้าวเราไม่รู้ราคาแพงเท่าไหร่วันนี้อากาศค่อนข้างดีไม่ร้อนไม่หนาวจนเกินไปก็ทำแบบว่าโอเคโอเคทุกคนตอนนี้เราเดินอยู่ชายหาดแล้วเพราะว่าน้ำค่อนข้างที่จะลงไปเยอะค่อนข้างเยอะ
อ๋อลงไปเยอะ เพราะตอนนี้มันบ่ายกว่าแล้วอะ แล้วก็น้ำถือว่า โอเคอยู่นะ ไม่ถึงกับขุ่น
ไม่ขุ่นแล้วมันก็ไม่ใสเกิน
ใช่ ไม่ถึงกับใสมาก แล้วก็ไม่ได้ขุ่นมาก
คน คนเขาหาเล่นนะตอนบ่ายๆโอ้โหแดดดังเปี้ยงเลย
เห็นแดดแล้วก็ยอมใจทุกคนที่กำลังเล่นน้ำอยู่ตอนนี้ แต่ถือว่าอากาศโอเค
โอเค
โอเคยอม
ยอม ยอมเล่นก็ได้อากาศมันเย็นอ่ะเออ
อ่าใช่
คนถ้ามาชายหาดบางแสนอย่าลืมพกหมวกพกร่มมาด้วยเพราะแดดค่อนข้างร้อนหนึ่งวันนี้อาจจะไม่อากาศดีเหมือนวันนี้ไง
อืม อ่า ใช่ ตั้งแต่วันนี้ไปทุกคนต้องรอลุ้นสภาพอากาศเอาเองแล้ว
ก็เขาจะมีแบบเล่นพวกบานาน่าโบ๊ทพวกเล่นห่วงยางริมชายหาดเต็มเลย ถ้าเพื่อนๆสนใจมาลองเล่นกันได้ไม่ราคาไม่แพงราคา
ใช่ จะมานั่งชมวิวถ่ายรูปเล่นยังได้เลย
ใช่ มองไปเราก็ไม่เห็น แบบว่าความสบายใจอย่างหนึ่งนะ
อืม
ทำแบบว่าพักผ่อนหย่อนใจสำหรับคนที่ชอบทะเลรักทะเลอะไรประมาณนั้น่
ใช ชิลมากทุกคน นั่ง
โอเคทุกคนเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวกันพวกแบบว่าธรรมชาติหรือสถานที่ท่องเที่ยวของประเทศไทยอ่ะเพื่อนๆอย่าลืมรักธรรมชาติกันด้วยนะอย่าทิ้งขยะกัน
ใช่ เพราะว่า ทุกวันนี้อะแค่เพียงเจ้าหน้าที่พวกเอ่อกลุ่มหน่วยงานเจ้าหน้าที่อย่างเดียวอะก็เขาก็ทำเต็มที่แล้วอะอืม
เออเราต้องช่วยๆกันช่วยคนละไม้คนละมือมันทำไม่ทันหรอก
ใช่ ใช
ถ้าเราไม่รักมันก็ไม่มีสถานที่ท่องเที่ยวให้เราได้ไปเที่ยวกัน
่ แล้วมันจะไม่สวยงามแบบนี้นะ ถ้าเราไม่รักช่วยกันรักษา
ใช่ ตอนนี้ก็ ดีขึ้นมา
อืม
กว่าแต่ก่อนเยอะเลยแต่ก่อนน้ำ
โอ
น้ำด้ำค้างขยะอะไรเยอะแยะมากมายเลย
ขยะเอยอะไรเอยเต็มไปหมด ตอนนี้ถือว่าดีขึ้นมาเยอะมากแล้ว
โอเคเพื่อนๆเดี๋ยว เราไปหาที่ต่อไปดีกว่าตอนนี้รู้สึกเริ่มร้อนแล้ว
เริ่มร้อนแล้ว เราไปเจอที่ต่อไปดีกว่าว่าเราจะพาเพื่อนๆไปที่ไหน
นะ ขอแอบบอกว่าสถานที่ต่อไปเป็นที่แบบว่า so good มาก
เข้ากับชุด Phu มาก ทุกคน
โคตร fever
รอดูได้เลย
so good ป่ะ let's go
ป่ะ
โอเคทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ญี่ปุ่นฮะเนี่ย
ไม่ใช่ เราอยู่กันที่ตลาดปลาบางแสนค่ะทุกคน
ทำไมมันถึงเหมือนญี่ปุ่นจัง
เพราะว่าเขาทำธีมญี่ปุ่นไงทุกคน
อ๋อ
แล้วตอนนี้เราก็นั่งกันอยู่ที่ชานชาลา
นี่ อาชลาใช่
ของจังหวัดอะไรเอ่ย
ชาลาบางแสน
บางเซน
บางแสน
เราต้องพูดให้เหมือนญี่ปุ่น
อ๋อมีญี่ปุ่นเนาะ
อ๋อ
มอสเซนมอสเซนมอสเซนโอ้ย
เยี่ยม เยี่ยม
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราพาไปดูว่าในตลาดปลาบางแสนมีอะไรบ้างไป โอเคทุกคนตอนนี้เราเข้ามาที่ตลาดปลาบางแสนแล้ว
อืม
โอ้ feel เหมือนเราเดินอยู่ย่านชินจูกุทุกคน
feel มันโอ้โหตรงนู้นได้กว่า feel ตรงนู้นได้กว่า
เดี๋ยวที่ถ่ายรูปแบบเยอะแยะมากมายเลยอะ
แกเขาจริงจังอยู่นะเขามีตะกงตากล้องนะ
เออ feel แบบเริ่มเหมือนเราเดินอยู่ชินจูกุ
โอ้โหกลิ่นเหมือนอยู่ถึงนู้นเลย
ให้แบบว่า สวยมากนะ โอเคทุกคนเดี๋ยว เราไปเดินดูก่อนเรามีอะไรกินบ้าง มีทั้งสาหร่ายวากาเมะเกี๊ยวซ่าเต็มเลยทุกคน
ก็จะมีสาหร่ายวากาเมะ น้ำส้ม แล้วก็มี
แต่ช่วงช่วงนี้แบบช่วงแบบเพิ่งบ่ายโมงบ่ายสองกว่าๆไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่
อืม ใช่
คนค่อนข้างน้อยนิดนึง เพราะว่าแดดมันค่อนข้างร้อนแต่ถ้าตอนเย็นคนน่าจะเยอะเนาะ
อุ๊ยเราพาไปดูจุดนู้นไหม
จุดไคลแม็กไคลแม็กไคลแม็ก
เป็นจุด ถ่ายรูป
เป็นจุดไฮไลท์ว่าเขาเขาเรียกว่าจุดไฮไลท์ของที่นี่ไหม
ใช่ ใครมาก็ต้องถ่ายนะจ๊ะ ว่าไม่ได้
อยู่ในจุดเช็คอินที่หนึ่งของตลาดปลาบางแสน
อืม มีตู้ติ๊กเกอร์ด้วย
ตรงนี้ก็มีพวกเป็นบูธถ่ายรูปเลยทุกคนเป็นตู้บูธถ่ายรูป
อุ้ยตรงนั้นคนละ feel เลยอ่ะ
มีคนถ่ายรูป
ใช่ มึงไม่เห็นขาเขาหรอ
โอเคเลย
อุ้ยตรงนี้คนละ feel เลยคนละ mood
อันนี้ feel เหมือนว่าเราอยู่ธีมคริสต์มาส
อ่ะ
อันนี้ใส่ชุดมาพอดีเป๊ะโอ้โหเหมือนนัดกันมา
ไม่อยากจะพูดเลยอ่ะ
โอ้โห อันนี้ หมาซานตาคลอสเขาปิดตาเราจะมองเห็นหรือเปล่า
ไม่เป็นไร
เราเปิดตา
เหมือนกันวิ้งข้างนึง วิ้ง
อ๋อเหมือนเหมือน
นี่มันเป็นหมาในญี่ปุ่นที่เขาทำเป็นรูปปั้นอ่ะเป็นหมาที่แบบรอ
อ่า
อ๋ออย่างนี้นี่เองเหรอ
เจ้าของจนตายอ่ะ
นี่ตากล้องเรามีความรู้
อันนะ
<laughs> มีความรู้
นึกว่านึกว่าแบบหมาเหมือนเนี่ยใช่โจโจสลัดอะที่เขาปิดตาครึ่งหนึ่งอะ
อ่า
เปล่านะเขาก็ใส่เพิ่ม
โอเคเราไปต่อ
โอเคไป
<laughs> โอเค คราวนี้ก็แบบมีพวกชุด แฟนตาซีชุดเช่าญี่ปุ่นด้วยนี่เห็นไหมคน เป็นชุดกิโมโนชุด
ยา
ยูกันดะ
เริ่มต้นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะ
ถูกมากเลยนะสำหรับ การมาเที่ยวครั้งนี้เพราะว่า
คนที่อยากได้ signature
ใช่
อยากเข้าถึงบทบาทมากที่สุด
มันดูแบบร่มรื่นดีนะมันเหมือนอยู่ญี่ปุ่นจริงๆอ่ะ
โอ้จริงตรงนี้ร่มรื่นมาก
โหอากาศเดี๋ยวมันไม่ร้อนขนาดนั้นนะแต่เริ่มแต่เริ่มร้อนแล้วเพราะเสื้อหนา
ตอนนี้เริ่มอยากหาไอติมกิน
ไปเดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวว่าเรามีอะไรกินบ้าง
ป่ะ
ตอนนี้เราแวะซื้อไอติมเป็นไงไอติมอร่อยไหม
อร่อยมากอร่อยมากอร่อยมาก
ใช่เหรอ
เลิศเลยล่ะ อากาศแบบนี้
อะไร ราคาแพงไหม
ราคาก็ไม่นะ มีสามเก้าหกเก้า ถ้าใครไม่ได้อยากได้แบบว่าโคนใหญ่ๆตกแต่งหน่อยอะไรเงี้ย
อ๋อ
ถ้าตกแต่งใหญ่ๆหน่อยก็เก้าเก้า
อ๋อ อืม
แต่เหมาะกับอากาศอย่างนี้ สุดยอดเลย แค่ไหนหนูก็ยอมค่ะพี่
ก็แบบมันไม่ได้มีแค่แบบว่าแค่ของกิน
อืม
ของใช้ไม่มีแค่เสื้อผ้ามีพวก
อืม
gift shop ด้วยคนมี พวกตุ๊กตาตกแต่งห้องก็มี
น่ารักมากบอกไว้ก่อนกิ
นี่เดี๋ยวทุกคนคือนี่
พวกกิฟพวกอะไรเนี่ย สาวๆคือกรี๊ด
แต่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 เมื่อกี้นะไม่เป็นสาว
ว้ายตัดภาพไปแล้วดู กรี๊ดอยู่คนเดียวค่ะถูกใจเนาะ อืม
โอ้
เลิศอะ
เราเจอเขากำลังถ่ายทำวิดีโออะไรสักอย่าง
บ่าวสาว เขาเป็นบ่าวสาว
เหรอเออใช่ใช่เขากำลังจะแต่งงานเขาถ่ายรูปพรีเวดดิ้งกันทุกคน
ใช่ เก๋อะ
เราไปที่อื่นเดี๋ยวเราจะไม่ขัดขวางของเขาดิ
นี่ไม่โตเลย
ของกินเล่นเยอะแยะมากมายทุกคนไม่ได้ของคาวของหวานอาหารทะเลสดๆก็มีทุกคน ของเล่นก็มีข้างหน้าทุกคนมันจะมีแบบของเล่นวัยเด็กย้อนวัยเด็ก
ตอนนี้แฝง
เวลาแบบที่น่าเดินมากเลยราคาถูกมากเลยราคาแค่ห้าสิบเก้าบาทเอง
ไม่รู้นะซิปแตก
มีทั้งขนมเลยเยอะมากเลย อ้าวเราเจอเขาแล้วเนี่ย อันนี้ ซื้ออะไรครับเนี่ย
น้ำค่ะ อะโวคาโดปั่น
เอาความรู้บานรักสุขภาพไปอีก
เลิศเลยล่ะ
เพื่อรักสุขภาพนะครับแต่ ใช่ไหมเนี่ย
เรา จะไปเอาติมจากไหนมาอีกอะ
ใช่
<laughs>
ร้อนเนี่ยร้อนร้อนร้อน
ร้อนจริง
ตอนนี้เรารอเพื่อนซื้อน้ำปั่นอะโวคาโดอยู่ เพื่อรักสุขภาพ นะ รักสุขภาพหวานไหมเนี่ย
มันยังไงอะไรนะ
รักสุขภาพใส่ใส่ความหวานไหม
ร้อย
รักสุขภาพแบบใด ถ้าคนรักสุขภาพเขาไม่ใส่น้ำตาลนะครับ อย่างนี้ไม่ไม่ถูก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 ต้องละ
จ่ายตังค์แล้วไงถ้ามันถ้ามันแบบว่ากินแล้วมันแบบมากินต่อไม่ได้เราก็ต้องแบบ
อ๋อ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แต่ว่าสุขภาพแต่เราก็ยังรักลิง
โอเคเราเข้าใจได้ตรงนี้โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ กันที่ตลาดปลาคนตอนนี้เราก็ เที่ยวแบบว่าสนุกเต็มที่ละไปถ่ายรูปมาหลายรูปมากเลย
ฟินมากทุกคนแต่ละมุมคือเลิศสุดๆ
feel แบบว่าอยู่มาอยู่ญี่ปุ่นเลย
ของแท้ ต้องตามมานะจ๊ะ
เมื่อกี้ ไปนั่งอยู่ที่สถานีรถไฟชินคันเซ็นนะเราไปถ่ายชินคันเซ็นมาด้วยโอ้โหสุดยอด
อืม ได้หลายมุมเดี๋ยวจะแปะรูปให้ดูนะจ๊ะ
แปะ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 
เย้เฮ้ยเรียบร้อย
โอเคทุกคนเดี๋ยว เราสนุกกัน
สถานต่อไปจะไปไหนอ่ะพูดไป
เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูเพื่อนเรา เพื่อนเรา
เคยกระซิบไปก่อนหน้านี้แล้วว่าเพื่อน Phu เพื่อนพี่ Phu เป็นยังไงไปตามดูได้ใครยังไม่ดูใครกดข้ามมาเลื่อนกันไปใหม่ไปดูได้
ใช่เราไปดูเพื่อนกัน โอเคตอนนี้เรา เต็มที่มากเลยวันนี้สนุกมาก เราไปเขาสามมุกกัน let's go เพื่อนเห็นอีกไหมทุกคนนี่เราพาเรา เราพาเพื่อนมาดูลิงแล้ว ดูน้องกินอย่างอร่อยมากเลย เราไม่สามารถเข้าไปใกล้ได้เลยทุกคน
ในที่สุดเราก็เจอพี่ Phu อีกแล้ว
เจอพี่ Phu
ภูซี่กับภู
ภูวี่
ภูวี่นั่ง
ข้างล่าง Phu เลย
ภูซี่
ข้างบน
ภูวี่ ภูซี่นั่งแหกมากลูก
<laughs>
ไม่ได้นะ
เราไม่สามารถเข้าไปใกล้ได้เพราะว่าน้องอาจจะทำลายได้ โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็ถึงจุดชมวิวเขาสามมุกแล้ว
Feel เกาหลีเกาใจเวอร์เวอร์
feel แบบว่าเรามาชมขอบท้องทะเล สามร้อยหกสิบองศา
อืม
ไม่ถึงหรอกก็แค่ร้อยแปดสิบ
คนเยอะนะคะ ตอนนี้เหมือนจะอยู่ในเทศกาลของรับปริญญา คนมาถ่ายรูปรับปริญญาเยอะมาก แต่ว่า feel ที่ถึงได้
ใช่ แล้วช่วงแดดสี่โมงเย็นคุณไปทำอะไรกันครับ มายืนถ่ายวิดีโอถ่ายรูป
ใครจะถ่ายก็ถ่าย
แต่ไม่ใช่ว่าผมนะเด็ก
เราพาทุกคนมาชมวิวเฉยๆว่าตรงนี้ก็มีด้วย
ใช่ เมื่อกี้เราไปดู เมื่อกี้เราไปดูอะไรมา
เราไปดูน้องฮูซี่กับฮูวี่มา จะเอาให้ดูนะคะ ใครที่ไม่ดูย้อนกลับอีกรอบหนึ่งน้องฮูซี่กับฮูวี่ที่เราพาไปชมมา
โอเคเดี๋ยวพอเราไปเดินทัวร์เดี๋ยวว่ามันมีอะไรบ้างมันเป็นจุดเช็คอินสำหรับถ่ายรูปคนมีทั้งถ่ายพรีเวดดิ้งถ่ายรับปริญญา
ปะ
ถ่ายรูปแบบไว้เช็คอิน พวกลง
ใช่
story IG
แล้วทางดีนะจ๊ะ มีทางทั้งรถเข็นแล้วก็บันไดเลย แต่ว่ารถเข็นก็ต้องมีกำลังกันหน่อยล่ะ
ต้องขับต้องแบบว่าเขียนให้แบบระวังระวังนิดนึงเพราะว่า
ก็สู้ชีวิตกันหน่อยนึง
อืม
เพราะมันก็ชันอยู่
ใช่ แต่ทุกคนมาแบบมาก็ต้องพยายามดูนิดนึงเพราะว่า
อืม
เขาจะถ่ายรูปกันเยอะ ผมคิดว่า เรื่องเล่าเหรอไม่ใช่หลักบันไดนะขึ้นทางผมแทน
ใช่
ทางผมแทน
ทางบันไดมันเมื่อยกว่า
อาจจะทำให้เราเป็น เนี่ยอะไรเราไม่เราไม่ทำให้เราตัวเอง
อืม
ไปนะ โอเคตอนนี้ก็โอเคอยู่นะ เดี๋ยวเราให้เพื่อนๆดูวิว
วิว
ข้างนอกข้างๆวิวแบบว่าร้อยแปดสิบองศาว่าทุกคน
มองไม่ค่อยเห็นนะคะ
ไม่ใช่เราทำแค่ตา วิวแบบสามร้อยหกสิบองศาไม่ถึงหารสองเหลือร้อยแปดสิบจะเห็นขอบเส้นทะเลสวยมาก
อืม
เห็นแบบไกลๆนู่นเราก็จะเห็นแบบเป็นพวกเกาะทุกคนแล้วถ้าเรามองไปทางซ้าย ก็จะเป็นชายหาดบางแสนทุกคนแล้วถ้ามองไปตรงนู้นน่าจะเป็นพัทยา
และมองไปข้างหน้าของเราก็จะเป็นก่อสร้างใหม่
เสาปูน
เลิศกว่านี้
เมื่อกี้เราขึ้นไปดู ลิงมาเราจะไปคาเฟ่แต่ คาเฟ่เจ๊งไปแล้วเราน่าเศร้ามาก โอเคทุกคนเดี๋ยววันนี้ก็ เราคงจบแต่เพียงเท่านี้แหละเพราะว่า วันนี้เราไปเที่ยวสนุกมากเลย
วันนี้หนำมากแบบหลายที่แต่หลายที่มากคุ้มสุด
กลับบ้านไปคงไข้ขึ้นนะเพราะว่าเช้าเราก็เจอทั้งอากาศหนาว
ๆโอ้โหครบเลย
เที่ยงแล้วก็เจออากาศร้อนบ่ายก็ร้อนๆหนาวๆกลับบ้านไปไข้กิน
อ่า กลับบ้านไปพาราสาร่าต้องเข้าแล้ว
โอเคทุกคนงั้นเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า พวกเราขอตัวลาไปก่อน โอเค บ๊ายบาย
พี่เขาขยับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้พวกเราด้วย
คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ